วิธีการทำแมลงปอจากเชือกหญ้าแฝกก่อนอื่น เริ่มจากการตัดเชือกแฝกยาวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร จากนั้นชุบน้ำ พอเส้นแฝกมีความชื้นแล้ว เราเตรียมลูกปัด ร้อยลงไปที่หัวเชือกแบบนี้ค่ะ ลูดไปให้สุดเลยนะคะ จากนั้นเราดึงนะคะ ดึงช่วงตัวของแมลงปอนะคะ ดึงเชือกทางด้านขวาด้านซ้ายลงนะคะ จากนั้นเอาเชือกทางด้านซ้ายนะคะ ทับสองเส้นเป็นตัวแมลงปอตรงกลางนะคะ จากนั้นเอาเชือกทางด้านขวานะคะ ร้อยไปข้างหลังนะคะ แล้วเสียบเข้าตรงลูกปัดเม็ดแรกนะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้มีความชิดนะคะ นี่นะคะ ดึงให้มีความชิดกันเลยนะคะ ดึงทั้งส่วนที่เป็นตัวนะคะ แล้วก็เชือกทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเชือกทางด้านขวานะคะ ทับแกนลำตัวแบบนี้ และเอาทางด้านซ้าย ทับเชือกเส้นแรกแล้วดึงค่ะ พอดึงแบบนี้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมทำปีกคู่แรกนะคะ ปีกคู่แรกเริ่มจากเอาทางด้านซ้ายนะคะ ทับ เส้นตรงตัวไว้ แล้วเส้นทางด้านขวานะคะ ทับ เส้นทางด้านขวาแล้วก็เอาเข้าทางด้านซ้ายค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ แล้วหักลงแบบนี้ค่ะ หักซ้ายแล้วก็ขวาลงนะคะ จากนั้นเอาเส้นทางด้านขวาค่ะ ทับแกนลำตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเอาเส้นทางด้านซ้าย สอดเข้ามาตรงช่องว่างนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ชิดเลยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ระวังไม่ให้เชือกขาดนะคะ พอเราดึงชิดแล้วนะคะ เราลูดไปให้สุดเลยนะคะ ดันขึ้นไปเพื่อให้ช่วงตัวเขาชิดกัน จากนั้นเรามาทำปีกคู่ที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมกับปีกคู่แรกเลยค่ะ จากนั้นเราเอาเส้นทางด้านขวาเห็นไหมคะ เอาทับไปด้านหลัง แล้วก็ดึงแล้วหักลงค่ะ ด้านซ้ายและขวาเหมือนกันนะคะ เอาพาดลำตัวแบบนี้ แล้วก็เอาสอดเข้าช่องว่างแบบนี้แล้วดึงค่ะ จะได้ลักษณะการดึงเชือกเหมือนกับปีกคู่แรกเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้แน่นแบบนี้ค่ะ แต่ระวังเชือกขาดด้วยนะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาทางเส้นทางด้านซ้ายนะคะ พาดตรงแกนลำตัวแบบนี้ ด้านขวานะคะ เราก็ทับแล้วก็สอดเข้าช่องว่าง แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้ชิดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อ เราจะได้ดึงเส้นแฝกนะคะ ให้ชิดแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้หยอดกาวแล้วเก็บรายละเอียด เส้นที่เกินมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะคะ จากกรรไกรตัดหนังนะคะ เราก็เอามาเก็บรายละเอียดแบบนี้นะคะ จากนั้นเส้นที่มันเกินนะคะ เราก็ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ตัดออกทั้งคู่เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอากาวร้อนนะคะ ค่อยๆหยดนะคะ กาวร้อนนะคะ หยดนิดเดียวนะคะ ช่วงปลายเก็บรายละเอียดของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้แมลงปอสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ